เซร์คิโอ บุสเกต ชื่อที่อาจไม่ดังเท่าเมสซี่ ชาบี หรืออินเนียสตา แต่ทุกคนรู้ เขาคือหัวใจที่ทำให้บาร์ซ่าและสเปนครองโลก เขาไม่ใช่นักเตะที่ยิงเยอะ ไม่ใช่คนที่ขึ้นข่าวหน้าหนึ่ง แต่ถ้าคุณดูเกม คุณจะเห็นความต่างทุกครั้งที่มีเขาในสนาม เขาคือความนิ่ง เขาคือสมอง เขาคือคนที่ทำให้ระบบติกิตาก้าไหลลื่นเหมือนงานศิลปะ หนึ่งจังหวะหลอกเพรส คู่แข่งแทบหงายหลัง หนึ่งการยืนตำแหน่ง ตัดเกมได้โดยไม่ต้องสไลด์หนึ่งการจ่ายบอล เปิดทางให้ทีมเล่นต่อเหมือนไม่มีแรงต้าน ตลอดอาชีพ บุสเกตส์คว้าทุกแชมป์ที่นักฟุตบอลพึงฝันถึง แต่กลับถูกพูดถึงน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เขาคือ underrated ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ วันนี้เขาเลือกวางสตั๊ดแล้ว และเราจะคิดถึงโมเมนต์เล็กๆ เหล่านี้ไปอีกนานมากๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เซอร์คิโอ บุสเกตส์